ใหม่ดาวิกาโพสท่าสวยๆ ชาวเน็ตแห่ทักโฟกัสผิดจุด ว้าวยกฤต โฟกัสผิดจุด และทุกๆครั้งที่สาวใหม่นั้นโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมก็ยังมักจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากและหลายๆคนต่างโฟกัสไปที่เอวลอยเอวน้อยของเธอ เอวบางจนบางเกือบ จะปลิว และหากใครที่ได้ติดตามสาวใหม่อยู่นั้นจะเห็นว่าเธอนั้นชื่นชอบในการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยค่ะ ว่าทำไมหุ่นถึงฟิตขนาดนี้